มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ ใครๆก็พูดได้แค่เลียนแบบเป็นあなたもできるよあなたもできるよถ้าเกิดใครอ่านไม่ได้ให้พลิกไปด้านล่างนี่นะคะこれねあなたもできるよあなたもできるよคุณเองก็ทำได้เช่นกันนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกใช้คำวิเศษกันนะคะ คือเราจะมาดูตัวอย่างการใช้คำวิเศษในหน้า 80 กันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปหน้า80ページ80ページเราไปดูคำจำกัดความของคำวิเศษก่อนนะคะ ซึ่งจะอยู่ที่หน้า 74 นะ จริงๆแล้วไอ้เจ้าคำวิเศษในภาษาญี่ปุ่นเนี่ย มันเป็นคำที่แบบอิสระไม่ได้แปลงรูปแปลงร่างแต่อย่างใดนะ มันสามารถแบบใช้ไปเป็นตัวส่วนประกอบของตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นได้ มันขยายได้เยอะมาก ขยายคำนามก็ได้ ขยายคำกริยาก็ได้ ขยายคำคุณศัพท์ก็ได้ หรือขยายคำวิเศษด้วยตัวมันเองก็ได้นะคะ ในตำราเล่มนี้ของเซไตจะใช้คำว่าคำวิเศษนะคะ เป็น adverb ภาษาอังกฤษเนาะ แต่ว่าในบางตำราเขาจะใช้คำว่าคำอะไรนะ กิริยาวิเศษนี่บางตำราเนาะใช้คำว่ากริยาวิเศษ แต่เซไตเลี่ยงใช้คำว่ากริยาวิเศษ เพราะว่า คือถ้ากริยาวิเศษปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปเข้าใจว่ามันขยายแค่คำกริยา เซไตก็เลยเลือกใช้ว่าคำวิเศษแทนนะคะ โอเค คราวนี้เราจะไปดูตัวอย่างการใช้ในหน้า 80 นะคะ วันนี้จะไปเร็วๆรัวๆนะ เพราะว่าเซไตกำลังแต่งตัวไปด้วยนะ <laughs> แต่งตัวไปด้วยทำนู่นทำนี่ทำนั่นไปด้วย ก็ถือว่าเรามาเรียนรู้วิธีการใช้ตัวอย่างคำวิเศษร่วมกันนะเราของในหน้านี้จะมีทั้งหมด 16 ตัวอย่าง เซไตจะอ่านให้ฟังทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะชี้ให้ดูว่าตัวไหนคือตัวคำวิเศษนะคะ อย่างตัวอย่างที่1นะคะ とてもかわいいとてもかわいいน่ารักมากเลยนะคะ ตัวที่เป็นคำวิเศษนะคะ หรือกริยาวิเศษนะ ก็จะเป็นตัวที่เซไต ขีดเส้นใต้ให้นะ อย่างตัวนี้เนาะ とてもかわいいก็คือคำว่า とてもとてもแปลว่ามาก ขยายอะไร ขยายคำว่าかわいいประมาณนี้นะคะ นั่นคือ คำกริยา หรือคำกริยาวิเศษ หรือว่าคำวิเศษนะ เอาใหม่นะ とてもかわいいとてもแปลว่ามาก ตัวอย่างที่2よくわかりませんよくわかりませんจริงๆแล้วよくわかりませんเนี่ยมันจะแปลว่าไม่ค่อยเข้าใจดีนักนะไม่ค่อยเข้าใจดีนักมีดีนักห้อยท้ายนะคะแต่โดยปกติภาษาไทยเราไม่ค่อยพูดยาวขนาดนั้น เราจะพูดแค่ว่าไม่ค่อยเข้าใจ จริงๆคำว่าよくไม่ได้แปลว่าไม่ค่อยนะよくไม่ได้แปลว่าไม่ค่อยนะよくขยายคำว่าวาการิมาเซงวาการิมาเซงแปลว่าไม่เข้าใจよくแปลว่าอย่างดีよくわかりませんคือถ้าแปลตรงๆมันจะแปลว่า ไม่ค่อยเข้าใจไม่ใช่เข้าใจไม่ดีพออ่ะเข้าใจไม่ดีพอยังไม่เข้าใจดีพออะไรประมาณนี้ซึ่งภาษาไทยเราไม่ค่อยพูดแบบนั้นส่วนใหญ่ภาษาไทยเราจะพูดว่าไม่ค่อยเข้าใจมากกว่านะเพราะฉะนั้นเซแต่ก็เลยแปลว่าไม่ค่อยเข้าใจ จะ make sense ในภาคภาษาไทยมากกว่านะคะ โอเคคำว่าよくก็ขยายคำว่าわかりませんเห็นไหมคำกริยาวิเศษหรือว่าคำวิเศษเนี่ยมันขยายได้เยอะมากข้างบนคาวาอิเป็นคุณศัพท์ นะใช้โตเตโมะไปขยายข้างล่างวาการิมาเซงเป็นคำกริยาใช้คำว่าよくมาขยายกริยาเห็นไหมคำวิเศษขยายได้เยอะมากๆขยายคำนามก็ได้ขยายคำกริยาก็ได้ขยายคุณศัพท์ก็ได้ขยาย วิเศษตัวมันเองยังได้ขยายเพื่อนๆมันก็ยังได้นะคะไปดูตัวอย่างที่3ค่ะตอนนี้ใครเพิ่งเปิดเข้ามาดูเซแต่อยู่หน้า80เพจ80เพจนะจะเป็น หน้าที่เกี่ยวกับตัวอย่างการใช้คำวิเศษนะคะไปที่ข้อ3すごく嬉しいですすごく嬉しいですすごく嬉しいですนะคะตัวすごくขยายคำว่า嬉しい嬉しいแปลว่าดีใจ นะดีใจすごくมาจากคำว่าすごいすごいทุกคนすごいเป็นคำอะไร อันนี้เป็นทริคอีกอย่างหนึ่งนะคะในภาษาญี่ปุ่นมันมีอะไรที่มันมีเสน่ห์เยอะแยะมากมายยกตัวอย่างเช่นตัวนี้เนาะすごいすごいจะแปลว่าอะไร จะแปลว่าสุดยอดเจ๋งว้าวอูฮูอูฟูปังปุริเย่นะคะมันตาร์ดมันปาร์ดอะไรก็แล้วแต่นะใช้คำว่าすごいแต่น้องすごいสามารถแปลงร่างกลายเป็นคำวิเศษได้ด้วยการเปลี่ยนน้องอินะすごいすごいตัวอิเนี่ยเปลี่ยนเป็นน้องคุแทน มันจะเปลี่ยนสถานะจากคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์อีกลายเป็นคำวิเศษทันทีนะจริงๆหลักการแบบนี้ใช้ได้กับคำคุณศัพท์อีทุกตัวเลยนะ ทุกตัวเลยนะคะเอาใหม่นะすごく嬉しいตัวすごくเนี่ยเวลาที่มาขยายมันจะหมายความว่ามันมากนะเป็นในเชิงระดับที่มันมากนะนั่นหมายความว่าすごく嬉しい嬉しいแปลว่าดีใจすごくคืออะไร มากถูกไหมขยายระดับของความดีใจว่าดีใจแค่ไหนหรอดีใจโคตรโคตรดีใจมากก็จะเป็นすごく嬉しいแบบนี้นะคะใครเพิ่งเข้ามาดูตอนนี้เซแต่อยู่ที่หน้า80นะคะจริงๆตอนนี้เซแต่พยายามจะไลฟ์ตอนเช้าประมาณ10นาทีในช่วงที่เซแต่แต่งตัว อาบน้ำแต่งตัวอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่า เพื่อที่จะเอาคลิปเหล่านี้ไปแชร์ต่อเพื่อไปเรียนรู้ นอกรอบสำหรับใครที่แบบมาไม่ทันไลฟ์เนาะต่อไปข้อที่4ตัวอย่างข้อที่4ゆっくり食べてくださいゆっくり食べてくださいゆっくりขยาย食べてください食べてくださいเป็นรูป คำสั่ง นะหรือว่าขอร้องให้ทำนะคะ食べてくださいคือกรุณากินซะอะไรประมาณนี้ทานซะนะอะไรประมาณนี้ใช่ปะゆっくりจะแปลว่าทำสิ่งนั้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องเร่งรีบนะตรงข้ามกับคำว่ารีบรีบรีบร้อนนะคะ ゆっくり食べてくださいゆっくり食べてくださいนะเพราะゆっくりก็ขยายคำว่า食べてくださいโอเคはい次いきますよข้อ5そろそろ帰りましょうそろそろ帰りましょうนะอันนี้จะแปลว่าถึงเวลาละกลับกันเถอะคือถึงเวลาที่จะต้องกลับแล้วนะそろそろเนี่ยจะเป็นการขยายบางอย่างที่ประมาณว่ามันจวนเจียนที่จะถึง timing ที่เราจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเนาะถึงเวลาแล้วแหละอะไรเงี้ยเรากลับไปกันได้แล้วนะเนี่ยก็จะเป็นそろそろ帰りましょう6番やっとできましたやっとできましたตัวやっとตัวเนี้ยมันจะขยายคำว่าできましたอีกทีหนึ่งนะคะやっとมันจะออกแนวประมาณว่า คือเขาเรียกอะไรนะโอ้โหมันทำมาตั้งนานแล้วในที่สุดหรือท้ายที่สุดแล้วหลังจากที่เราผ่านการกระทำเยอะแยะมากมายสุดท้ายฉันก็ทำได้แล้วやっとできましたในที่สุดก็ทำได้แล้วやっと終わりましたในที่สุดก็จบแล้วสักทีอะไรเงี้ยเหมือนแบบมันผ่านอะไรสักอย่างมา ยากลำบากเหลือเกินหรือยาวนานเหลือเกินไม่เสร็จสิ้นสักทีแล้วสุดท้ายท้ายที่สุดมันก็เสร็จจนได้มันก็ทำจนได้อะไรประมาณนี้นะจะใช้ feeling ลักษณะแบบนั้นやっとできましたโอเคต่อไปどんどん暑くなるどんどん暑くなるนะตัวนี้จะแปลว่า ค่อยๆร้อนขึ้นอย่างรวดเร็วどんどんมันจะเป็นลักษณะของการค่อยๆค่อยๆแต่どんどんจะเป็นค่อยๆแบบเร็วๆแบบเร็วๆเพราะฉะนั้น暑くなるมันจะแปลว่ากลายเป็นร้อนขึ้นนะก็คือร้อนขึ้นนั่นแหละนะร้อนขึ้นนะตอนแรกอาจจะไม่ร้อนแต่ก็ค่อยๆร้อนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าどんどんด้วยความที่มันขยาย ค่อยๆในลักษณะที่ไปแบบเร็วๆอ่ะค่อยๆอย่างเร็วๆอ่ะนึกออกปะมันก็เลยมีทั้งค่อยๆแล้วก็อย่างรวดเร็วห้อยท้ายไปอันนี้ก็คือどんどんก็ขยายตัวกิริยาด้านหลังนะต่อไป8番8番ラーメンนะちょっとお腹空いてきちゃったんだけどさคือเริ่มหิวแล้วไงเริ่มคิดถึงฮาจิบังราเมงฮาจิบังข้อ8นะคะ彼ならきっとできるよ彼ならきっとできるよถ้าเป็นเขาแล้วก็คิดโตประมาณว่าแบบมั่นใจแน่นอน ถ้าเป็นเขาก็ทำได้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะ彼ならきっとできるよあなたならきっとできるよนะเธอทำได้แน่นอนอยู่แล้วแบบนี้นะคะ ไปข้อที่9番9番見えるかな9番โอเคこれね9番ほぼ一緒ですほぼ一緒ですほぼแปลว่าเกือบจะแทบจะนะほぼ一緒ですก็เหมือนจะเหมือนกันแทบจะเหมือนกันเลยประมาณนี้ 10番10番ข้อ10นะคะなかなか終わらないねなかなか終わらないねなかなか終わらないねนะなかなかจะเป็นอะไรที่ประมาณว่า ใช้ขยายประมาณว่า สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นได้ยากนะสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นได้ยากอย่างเช่นโอวารุแปลว่าจบหรือเสร็จสิ้นใช่ปะแล้วเราก็แปลงร่างเป็นโอวาราไนแปลว่าไม่จบไม่เสร็จสิ้นแสดงว่าเรามองว่าการที่มันจะจบอะดูมันยากเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะยากเหลือเกินนะ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปแปลยังไงเลยนะ feeling มันจะประมาณนั้นเนาะอย่างในนี้เซแต่ก็จะแปลว่า มันไม่เสร็จสักทีเนาะอะไรเงี้ย เซแต่ใช้คำว่าสักทีเนาะแต่เราไม่จำเป็นจะต้องจำว่านากานากะแปลว่าสักทีนะคะไม่จำเป็นต้องจำว่านากานากะแปลว่าสักทีนะคะเพราะว่าบริบทตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวหนึ่งที่เราช่วยให้เราเลือกว่าฉันจะใช้ภาษาไทยอะไรดีเพราะฉะนั้นคำว่านากานากะเราต้องจำเซนส์มันก่อนนะนากานากะมันจะอารมณ์ประมาณว่า สิ่งบางสิ่งบางอย่างเหมือนมันแบบท่าทางมันไม่น่าจะ เสร็จสิ้นหรือจบสมบูรณ์ หรือไม่น่าจะเกิดสิ่งนั้นได้เร็วๆอะไรประมาณเนี้ยดูท่าทางมันน่าจะเกิดสิ่งนั้นได้ยากอันนี้คือกำลังจะบอกว่ามันน่าจะจบได้ยาก มันน่าจะจบได้ยาก นึกออกปะมันน่าจะดูท่าทางมันน่าจะจบยากแต่ปกติเราก็ไม่ได้พูดว่ามันน่าจะจบยากอะไรขนาดนั้นนึกออกปะบริบทมันประมาณนี้ ไม่เสร็จสักทีเนาะคือมันออกแนวประมาณนั้นมันไม่น่าจะเสร็จสักทีอ่ะเข้าใจปะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆตัวนี้ที่เซไตเขียนมาไม่ได้หมายความว่าให้เราจำว่านากานากะแปลว่าสักทีนะไม่ได้ให้หมายความว่านากานากะแปลว่าสักทีนะไม่ได้หมายความแบบนั้นแต่ให้เราจำเซนส์มันแล้วก็อันนี้เป็นแค่หนึ่งตัวอย่างในการแปลคำว่านากานากะบริบทนี้สักทีมันก็คือช่วยให้เราเข้าใจง่ายแค่นั้นเองแต่บางครั้งนากานากะไปอยู่ที่อื่นมันอาจจะเราอาจจะไปเลือกภาษาไทยตัวอื่นแต่เซนส์ต้องเหมือนเดิมนะก็คือนากานากะออกแนวประมาณว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นได้ยาก นะ ยกตัวอย่างเช่นนากานากะอาเอไนอาเอรุแปลว่าเจอพบเจอได้เจอเนาะมันจะหมายความอะไรอุ้ยเนี่ยแฟนอยู่โตเกียวอ่ะนากานากะอาเอไนจะแปลว่าอะไร ไม่ค่อยได้เจอแฟนหมายถึงว่าการที่เราจะเจอแฟนของเรามันเกิดขึ้นได้ยากนากานากะมันเกิดขึ้นได้ยากประมาณนั้น โอเค ไม่ค่อยได้เจอแฟนเลยอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่าเซนส์คือแบบโอ้มันเกิดขึ้นได้ยากเหลือเกินก็จะเป็นนากานากะโอเคต่อไป11番明日は早く起きましょう明日は早く起きましょうอันนี้จะลักษณะคล้ายๆคำว่าすごいすごいที่เป็นすごくนะก็คือเอาคำว่าอีเอาไม่ใช่เอาคำว่าอีเอาคำว่าฮายายฮายายที่เป็นคุณศัพท์ อีนะมาแปลงร่างนะเปลี่ยนฮายายเป็นฮายาคุนะน้องฮายายที่แปลว่าเร็วจะเปลี่ยนสถานะ เปลี่ยนหน้าที่นะเปลี่ยนหน้าที่กลายเป็นคำวิเศษทันทีนะถ้าฮายะแปลว่าเร็วฮายะคุจะแปลว่าอย่างเร็วอย่างรวดเร็วแบบนี้โอเคปะมันเป็นคำคนละชนิดกันโอเคเราหลีกเลี่ยงการจำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถ้าเราเรียนภาษาศาสตร์เราต้องแยกคำนามคำกริยาคำคุณศัพท์คำวิเศษคำช่วยคำบับบออะไรเยอะแยะมากมายเราต้องจำสิ่งนี้ได้หรืออย่างน้อยที่สุดสัก 4-5 กลุ่มชนิดคำต้องจำให้ได้นะเอาใหม่นะฮายะแปลว่าเร็วฮายะคุแปลว่าอย่างรวดเร็วหรือว่าอย่างเร็วนะคะอาชิตะวะฮายะคุโอคิโยจะแปลว่า คือชวนทำไมนะชวนตื่นเร็ว พรุ่งนี้ตื่นเร็วๆกันเถอะ นะพรุ่งนี้ตื่นเร็วๆกันเถอะอะไรประมาณนี้นะต่อไป12番12番นะ日本語がペラペラ話せたい日本語がペラペラ話せたいนะคะก็คืออยากพูดภาษาญี่ปุ่นได้คล่องๆอยากพูดภาษาญี่ปุ่นได้คล่องๆเปราเปราฮานาเซไต นะคะก็คืออยากพูดภาษาญี่ปุ่นได้คล่องๆเปรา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 จริงๆเป็นได้ทั้งคำวิเศษแล้วก็เป็นคำกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าโอโนมาโตเปะโอโนมาโตเปะก็คือคำเลียนเสียงธรรมชาติกับคำเลียนสภาพธรรมชาตินะคะเปราเปรานะเปราเปราแปลว่าคล่องปรืดคล่องปรืดนะคะคือพูดคล่องอะไรประมาณนี้นะคะโอเค ต่อไป13番13番ぜひタイに来てくださいぜひタイに来てくださいぜひมันประมาณว่าแบบ เอาให้ได้นะแบบอย่างนั้นอย่างนี้ให้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราพูดบางครั้งแอบมีนัยยะประมาณว่า เกิดขึ้นได้ยาก <laughs> แต่ก็คือยังพูดอยู่ <laughs> เซฮิประมาณว่าชวนมาชวนมาแต่จริงๆแล้วคือรู้อยู่แหละดูท่าทางเขาน่าจะมาไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะเซฮิไทนิคิเตกุดาไซมาเมืองไทยให้ได้นะเงี้ย ประมาณนั้นนะเป็นการชักชวนเนาะประโยคนี้จำเป็นการชักชวนได้เลยนะเวลาเจอญี่ปุ่นแล้วกำลังจะกลับญี่ปุ่นกำลังจะกลับประเทศแล้วก็บอกอ๋อมาตาเซฮิไทนิคิเตกุดาไซแล้วมาเมืองไทยไหมนะอะไรประมาณนี้นะต่อไป14番14番お金がたくさん欲しいお金がたくさん欲しいたくさんたくさんตัวนี้อ่านว่าたくさんたくさんตัวคุแทบจะไม่ออกเสียงเลยตัวคุออกกร่อนเสียงนะคะเอาใหม่นะโอคาเนกะทักซังโฮชิทักซังแปลว่ามากหรือเยอะ โอคาเนกะทักซังโฮชิคืออยากมีเงินเยอะๆประมาณนั้นนะคะเฮ้ย次15番เหลืออีกあと2人2人じゃないอะ2人แปลว่า2คนあと2つ2つ2つแปลว่า2อัน 二人สองคน二つสองอันนะあと二つですนะคะเหลืออีกแค่สองอันนะอ่ะ15番また日本に行きたいまた日本に行きたいまたแปลว่าอีก อีกหมายถึงว่าทำสิ่งสิ่งนั้นอีกครั้งนะอีกแบบซ้ำอะทำซ้ำอะเนาะอยากไปญี่ปุ่นอีกจังแสดงว่าเคยไปยัง行ったことがありますนะ日本に行ったことがありますแล้วก็また行きたいですまた行きたいですเนาะก็คือมาตะแปลว่าอยากแปลว่าอีกแปลว่าอีกไม่ใช่แปลว่าอยากนะคะต่อไป最後最後ก็คืออันสุดท้ายแล้วนะลำดับสุดท้ายนะ一体何なんですか一体何なんですかอันนี้นั่นนั่นตัวนั่นกับนั่นอยู่ติดกันนะ一体何なんですかประโยคนี้คือจะบอกว่าในพวกอะไรนะรายการเทเลบิบังกุมิอะไรเงี้ยใช้บ่อยมากประมาณว่า一体何なんですか一体これは何一体นะ一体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 นะไม่ใช่อีไตนะ一体一体一体คือเอาเนี่ยเป็นคำเว่นเวอร์เจ๊แต่มองว่าไอ้คำนี้ไม่โคตรเว่นเวอร์แล้วภาษาไทยมันก็แบบมันแปลไม่ได้อ่ะเอาเข้าใจปะแต่ภาษาญี่ปุ่นไม่มีไม่ได้แต่ภาษาไทยมันหาคำแปลบ่ได้ประมาณนี้เนาะอย่างเนี้ยเจ๊แต่ก็พยายามว่ามันจะแปลว่าอะไรดีวะ ก็เลย make sense ว่าเออเฮ้ยเออว่ะภาษาไทยเราสามารถพูดแบบนี้ได้นี่หว่าเออมันออกประมาณว่า一体何なんですか何なんですかถ้าไม่มี一体ได้ไหม何なんですかมันจะแปลว่าอะไรอะไรหรออะไรเนี่ยอะไรประมาณนี้ใช่อะไรอะไรนะอะไรคะอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะนั่นนันเดสกาแต่ว่ามีอิไตปุ๊บมันให้ feeling ที่แบบอีหยังเนี่ยมันคืออีหยังก็นออะไรประมาณนี้นึกออกปะเออมันประมาณนั้นเพราะฉะนั้นบางทีอ่ะคำวิเศษบางคำนะเวลาแปลเป็นภาษาไทยบางครั้งอ่ะเวลาที่จะไปเลือกแปลแปลยากมากหรือบางทีอ่ะอย่างของเซไตนะบอกตรงๆบางทีตัดละคำแปลไปเลยเพราะว่าในบริบทนั้นมันไม่สามารถเอาไอ้ตัวเนี้ยไปแปลอะไรแล้วมัน make sense หรือว่าทำให้ภาษาไทยมันเป็นธรรมชาติเลยบางทีเราก็ต้องเลือกที่จะละมันออกแต่ภาษาไทยไม่มีไม่ได้นะไม่ได้มี feeling มันจะ drop ลงเลยถ้าไม่มี feeling มันจะแบบเบาลงลงหลาย step เลยอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นบางคำศัพท์เซแต่อยากให้ทุกคนจำเป็น feeling จำเป็น feeling แล้วก็อย่าไปจำแบบ1ต่อ1นะอย่าไปจำ1ต่อ1เพราะบางครั้งภาษามันไม่สามารถ1ต่อ1ได้1ต่อ1มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเป็นคำพวกนี้เขาเรียกไงคำศัพท์ที่จับต้องได้อย่างเช่นอันเนี้ย คำว่ากระดาษภาษาญี่ปุ่นก็จะมีคำว่ากระดาษ1คำหรือไม่ก็อาจจะเต็มที่สัก2คำเต็มที่ไม่เกิน3คำแต่ไอ้คำเหล่านี้อย่างเช่นอิไตอย่างเงี้ยเนาะบางทีมันไม่สามารถแปล1ต่อ1ได้บางทีภาษาญี่ปุ่นอิไต1คำภาษาไทยอาจจะสามารถแปลได้หลายหลายคำขึ้นอยู่กับบริบทของมันโอเคประมาณนั้น นั่นดักเดะนะนั่นแหละประมาณนี้นะคะอิไตนั่นนันเดสกะอิไต อะไรก็ไม่รู้แบบยาวๆเนี่ยแต่จะมีอิไตมาโผล่เป็นประมาณว่าภาคตกใจ <laughs> คือภาคตกใจอะไรประมาณนี้ พวกรายการทีวีชอบใช้ หรือว่าพวกอะไรนะอนิเมะอะไรพวกนี้ก็ใช้บ่อยนะไอตัวอิไตเนี่ยใช้บ่อยมากๆภาษาไทยบางครั้งไม่ต้องไปฝืนแปลมันค่ะทุกคนเพราะบางบริบทมันแปลไม่ได้แปลไม่ได้ในที่นี้หมายถึงว่ามันมีภาษาไทยหลายคำที่ไม่สามารถถึงแม้ว่าจะแปลได้หลายคำแต่ไม่สามารถเอาภาษาไทยตรงนั้นมาจับยัดในบริบทแล้วมัน make sense หรือเป็นธรรมชาติได้มันจะฝืนธรรมชาติไม่เชื่อลองสังเกตดูเวลาที่เขาแปลแบบตรงเนาะอิไตเขาก็พยายามที่จะแปลแล้วบางทีมันจะเป็นภาษาไทยที่มันแบบฝืนธรรมชาติอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในโลกของการแปลซึ่งเขาอาจจะหลีกเลี่ยงการแปลไม่ได้นึกออกปะแต่ถ้าเกิดเราฟังภาษาญี่ปุ่นเพื่อที่จะแบบเข้าใจเงี้ยเราไม่ต้องแปลนะเราฟังแล้วให้เราเข้าใจว่าอ๋อเซไตบอกว่าอิไตมันจะพูดเหมือนประมาณลักษณะของการให้ความรู้สึกที่รุนแรงกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่แบบว่า แล้วส่วนใหญ่จะข้างหลังจะเป็น question mark อ่ะจะเป็นแบบคำถามอะไรประมาณนี้นะอิไต เขาไปทำอะไรกันมาหรออะไรเงี้ย สรุปแล้วเขาไปทำอะไรกันมากันแน่เนี่ยอะไรประมาณนี้นึกออกปะมันก็จะอารมณ์แบบมีความรุนแรงของความใคร่รู้ <laughs> คือสงสัยอย่างจริงจังอย่างแบบอย่างหนักอะไรประมาณนั้นนะคะจบไปแล้วสำหรับหน้าฮาจิจือเพจินะคะเราเรียนคำวิเศษที่เป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างหน้านี้ไปเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ เดี๋ยวจบไลฟ์นะเซไตจะเอาน้องคลิปนี้ไปปล่อยที่แอปแดงนะแอปแดงนะใครที่มาดูไม่ทันก็ไปเรียนย้อนหลังที่แอปแดงนะคะปกติแล้วเวลาที่เซไตไปลงในแอปแดงนะคะในภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟเหมือนกันนะชื่อช่องเหมือนกันนะเซไตจะวงเล็บให้ด้วยนะว่าไลฟ์นี้เซไตพูดถึงหนังสือเล่มนี้หน้าที่เท่าไหร่นั้นหมายความว่าถ้าเรามีหนังสือเล่มนี้แล้วกลับไปดูไลฟ์ย้อนหลังเราจะค่อยๆทยอยเรียนตามหน้าที่เซไตวงเล็บให้ได้นะคะทุกคน โอเคประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค วันนี้แค่นี้ค่ะบ๊ายบาย